KEERIN Channel ครับ วันนี้ดู Sumitomo สองร้อย สองร้อยสิบรุ่นห้านะครับ ขุดสระพัฒนาที่ดินนะครับ ได้ไป มุมที่สองนะครับ ช่วงโควิดแล้วก็ยังทำงานอยู่นะครับ ไม่รู้จะไปรูปแบบไหนนะครับ พัฒนาที่ดินนะครับ มีขุดทุกปีนะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับ ที่ อยู่ ในพื้นที่นอกเขตชลประทานนะครับ ใช้เป็นสระ เขาเรียกว่าสระเขาเรียกว่าบ่อจิ๋วนะครับ หรือสระสองพันห้าร้อยนะครับ หมายความว่า เกษตรกร สมทบเงินจำนวน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็น ของ กรมพัฒนาที่ดินเป็นคนออกให้ทั้งหมดนะครับ พื้นที่สระจำนวน หนึ่งพัน ปริมาตรของสระ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนะครับ คิดเป็นปริมาตรโดยสุทธินะครับ ห้ามต่ำกว่านี้ แต่ว่า มากกว่านี้ได้นะครับ ตามตามสไตล์ของงานนะครับ ขุดยังไงก็ได้นะครับ ให้ได้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนะครับ ในสระรูปสี่เหลี่ยม พร้อมกับ ขอบคันทั้งสี่ด้านนะครับ แต่ว่าจะเป็นขุดเป็นคลองหรือเป็นวงกลมไม่ได้นะครับ ตามสเปคเป็นสระรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัส อาทิเช่น อย่างที่ผมขุดนี่ก็คือ สิบแปด กว้าง สิบแปดคูณสามสิบสอง เมตรนะครับ แต่เราก็อาจจะขุดเผื่อไปนะครับ ลึก สาม เมตรหน่อยๆนะครับ สามเมตรยี่สิบ สามเมตรสิบนะครับ แล้วก็ความยาวอาจจะเป็น สิบแปด ก็จะเป็นอาจจะเป็น สิบเก้า นะครับ แถมให้ไปนะครับ หรือว่า ยาว สามสิบสอง ให้เป็น สามสิบสาม อย่างนี้นะครับ ให้เกษตรกรได้อ่าเขาเรียกว่าปริมาตรเยอะขึ้นนะครับ หรือแม่ก็ได้ได้ประโยชน์ก็คือเราก็จะได้ไม่ต้องมาแก้งานนะครับ ถ้าคิวไม่ได้ ดินที่นี่ดีนะครับ ดินบ่อนี้สองบ่อสามบ่อห้าบ่อที่ขุดมา ค่อนข้างจะเป็นหินนะครับ บ่อนี้อยู่บนเขาแต่ไม่มีหินนะครับ อยู่บนเนินแต่ไม่มีหิน เป็นบ่อเก่าลูกรังนะครับ ชาวบ้านก็เลยมาขุดบ่อใส่นะครับ พื้นที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่งบภัยแล้งนะครับ งบของอ่าสถานีพัฒนาที่ดินนะครับของจังหวัดนะครับ ซึ่งก็ทำการขุดทุกปีนะครับ ปีนึงก็แล้วแต่นะครับว่าจะได้มาเคาะมาเท่าไหร่นะครับ จะสู้กันเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดพื้นที่โดยปกติแล้วเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัดก็จะ เขาเรียกว่าบีบกว้างหรือบีบยาวนะครับแล้วแต่สไตล์นะครับที่ว่าแล้วแต่พื้นที่นะครับ แต่ว่าก็ให้อยู่ในในปริมาตรคิวดิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ คิวนะครับ คนฝีมือฝีมือก็จะอยู่ตกประมาณสักหนึ่งวันนะครับ หรือสระเก่าล้างบ่อเก่าขยายก็อาจจะไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าคนขุดโดยทั่วไปก็ใช้ เวลาไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะครับแต่ถ้าใครขุดได้มากกว่านี้ก็ถือว่า ฝีมือนะครับ แต่บ่อก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ มีงานกว่าๆเลยนะฮะ งานก็เกือบ ประมาณเกือบงานครึ่งนะครับไม่งั้นก็งานครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่โดยทั่วไปเกษตรกรถ้า ถ้าอยากได้ลึกก็ จัดอีกได้นะครับความลึกลงไปอีก พื้นที่การพื้นที่ บางบางบางพื้นที่ก็อยากได้น้ำเยอะนะครับเพราะว่าสามเมตรอาจจะไม่พอนะครับ แต่โดย มาตรฐานของพัฒนาที่ดินก็คือสระลึกสามเมตรนะครับ ตามสไตล์นะครับตามมาตรฐานของพัฒนาที่ดินนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของน้ำมันถูกก็ต้องรีบรีบทำนะครับ พอจะราคาน้ำมันถูกน้ำมันแพงก็อยู่ในราคาเดิมนะครับ ขุดมาตั้งแต่เช้านะครับ ไม่รีบนะครับไปเรื่อยๆนะครับ รีบเดี๋ยวไม่ได้ดีนะครับ แต่บางคนฝีมือก็อาจจะ ไปได้ไวกว่านี้นะครับ นี่คนขับใจเย็นนะครับไม่รีบไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่างานอยู่ในค่าของ อ่าวันอยู่แล้วนะครับ บ่อละถังนะครับน้ำมันบ่อละถังนะครับอาจจะไม่หมดนะครับอาจจะไม่หมด ในถังสองร้อยลิตรนะครับ ก็คูณจำนวนราคาหน้าร้านเอานะครับหน้าปัจจุบันนะครับแตกต่างกันออกไปนะครับ บ่อนี้ดินขาดอยู่หัวมุมนะครับ เอาไปเปิดช่องช่องน้ำนะครับ แล้วก็เขี่ยหลังคันนะครับเป็นถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ดินค่อนข้างจะขุดง่ายนะครับ ดินตรงนี้ ไม่ไม่แน่นนะครับ หลวมๆนะครับ ดิน ดินดีมากๆเลยนะครับ ขุดสระก็ ไม่เปลืองช่วงล่างนะครับ ไม่เหมือนกับทำชั่วโมงนะครับทำชั่วโมงนี่เดินทำนะครับ แต่ขุดสระนี่ขยับทีละหน่อยนะครับ เหมือนกับตักดิน ใส่รถดำนะครับ ก็จะไม่ค่อยเปลืองช่วงล่างเท่าไหร่นะครับ รถยิ่งเดินยิ่งกินน้ำมันนะครับ เพราะใช้แรงเดินนะครับ ใช้แรงขับ ตัวมันขนาด ยี่สิบ ตันนะครับ ค่อนข้างจะต้องใช้ แรงเยอะนะครับ สังเกตดูเวลารถเคลื่อนที่ถ้าเร่งอยู่ในโหมดที่ทำงานสูงๆ รอบเครื่องจะเร่งเครื่องไปอีกนะครับ สังเกตฟังเสียงดูนะครับ นั่นหมายความว่าเพื่อจะทำให้ตัวมันเองนั่น ไปให้หลุดจากพื้นที่นะครับ ใช้แรงเยอะนะฮะ บางเจ้าก็ไม่อยากได้ยาวนะครับ อาจจะเป็น ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า นะครับ แต่โดยทั่วไปผมจะขุดอยู่ที่ สิบแปด เมตรคูณสามสิบสอง เมตรนะครับ ก็จะได้คิวอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าคิวนะครับ กว่าๆ เพราะว่า บวกไปอีกอย่างข้างละหนึ่งเมตรนะครับ บางเจ้าก็บีบ บีบแคบมาเหลือ สิบห้า เมตรนะครับ ยาวก็ประมาณเกือบๆ สี่สิบห้า เมตรนะครับ น้อยกว่านี้ไม่ได้ครับ เป็นคลองไม่ได้นะครับ บางเจ้าที่มีดินอ่อนๆนะครับ ดินอย่างนี้ก็ใส่ปีก slope นะครับ แต่ของผมไม่ต้องนะครับ ขุดดิบๆอย่างนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วไม่ต้องยุ่งยากนะครับ แต่เพื่อความสวยงามนะครับ บางเจ้าก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ผมว่า slope ไม่ต้องมาเกานะครับ ค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มไปมันก็จะสวยไปนะครับ ข้อดีของบุ้งกี slope นะครับ บุ้งกีธรรมดาไม่มีการใส่ก็จะต้องเล็มหน่อยนะครับ อาจจะเสียเวลาตรงนี้นะฮะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับทักษะของคนขับเองนะครับ แล้วแต่นะครับ วิชานี้สอนกันไม่ได้ครับ ดูกันได้นะครับ แต่ต้อง มาปรับปรุงใช้กันเราเองนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็คงจะเกือบๆเสร็จนะครับ ไม่น่าเสร็จถ้าถึงตอนเย็น นี่ก็ บ่ายกว่าๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ได้มุมแล้วนะครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยนะครับ เสร็จหลังจากนั้นเราก็ทำการแต่งคันให้เสมอกันนะครับ ให้ได้มุม ก็จะถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ก็ได้มุมแล้วก็ยังไงฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ